สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมนะครับ Uncle Sammy นะฮะหรือว่าตาแซมนั่นเองนะฮะ อ่ะวันนี้ผมจะมารีวิวงานที่แรที่สุดนะครับใน MTA Warzone นะฮะ ก็คืองานเก็บส้มนะครับ เก็บแบบชิวๆนะฮะ จะวิ่งเก็บก็ได้ เอ เอฟ เค ก็ได้นะครับ งานนี้มันแรทั้งเงินนะครับ แล้วก็ ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ มันไม่ธรรมดานะครับ คือเข้ามาเมืองนี้ก็ต้องส้มอย่างเดียวนะครับ งานอื่นเนี่ยยังสู้ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้กระเป๋าผมก็ มีอยู่ เจ็ดสิบ ช่องนะฮะ เพราะว่าแฟชั่นพวกนี้มัน มันไม่ได้กินพื้นที่นะครับผม ไม่ใช่ เจ็ดสิบ ช่องสิ เจ็ดสิบ โลนะครับผม เจ็ดสิบ โล มันอิงตามโลนะครับ เดี๋ยวผมจะไป test วิ่งให้ดูนะครับว่า เจ็ดสิบ ช่องเนี่ยใช้เวลาแค่ไหนนะฮะ แล้วก็จะได้เงินเยอะแค่ไหนนะครับผม อ่ะไปดูกันเลย ผมจะวิ่งวนนะครับ ใช้เวลาแค่ไหนก็ ลองดูกันนะครับผมอ่ะ วิ่งต่อเลยครับ วิ่งต่อไป ว่ามันจะได้เงินรอบละเท่าไหร่นะ มันใช้เวลาไม่นานด้วยอาชีพนี้ก็ นี่ครับมันบวก อี เอ็กซ์ พี ด้วยครับ สิบ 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 นะครับ มันแล้วแต่ช่วงครับ เราเก็บหนึ่งลูกมันก็บวกอีกหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ฮะ เก็บสองลูกก็ได้สอง อี เอ็กซ์ พี แล้วเราสิบ สิบสอง สิบสาม ประมาณนี้นะครับผม อี เอ็กซ์ พี ที่มันได้นะ มันเกิดแบบทันเราด้วยนะครับผม มันไม่แบบดีเลย์ขนาดนั้น ผมจะไม่กอคลิปนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวว่าจกตาอีกนะครับ ว่างานนี้มันไม่ดีนะครับ เสียจังหวะนิดนึง ยาวๆไปครับ อ่ะ ตอนนี้ก็กระเป๋าเต็มแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปขายดูเลยครับว่าจะได้กันเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นคนที่เขายืน เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นะครับผม คือเลเวลหนึ่งก็ทำได้นะครับผม เนี่ยนะ งานนี้บอกเลยว่าที่สุดของความชิล เดินเก็บสบายๆ หรือจะยืน เอ เอฟ เค เก็บไปด้วยก็ได้นะครับ อ่ะ งานนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ วิ่งเข้ามาจุดเพื่อเก็บส้ม ไม่ต้อง ไม่ต้องพกอาหาร ไม่ต้องพกอะไรมา ถ้าเราหิวเราก็กินส้มได้นะครับผม เดี๋ยวลองขายดูนะว่ามันได้เท่าไหร่ มันได้มาประมาณ สองพันเจ็ดสิบ นะครับ ก็ถ้าวิ่งห้ารอบก็ได้เงินหมื่นนะครับผม สบายงานนี้สบาย บอกเลยว่ารวยไวมากนะครับ เวลาเต็มมันก็จะไม่เก็บให้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าส้มมันกินได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่แย่งเขาดีกว่า กดตัว J นะครับ เปิดกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ส้มนะครับ มันก็จะกินให้นะ มันได้ทั้งค่าอาหารและค่าน้ำนะครับผม แล้วก็ใครที่ตามมาจากช่องผมนะครับ ตามมาจากช่อง Uncle Sam หรือว่าลุงแซมเนี่ย เข้าเมืองมานะครับ ซื้อโทรศัพท์นะครับ ถ้าเห็นผมออนเนี่ยโพสต์บอกผมได้นะครับว่า ตามมาจาก ช่องลุงแซมนะครับ แล้วก็ไปคอมเมนต์ชื่อในเกมเนี่ย ใต้ description นะฮะคลิปนี้นะครับ ผมจะแจก คนละหมื่นนะครับ หมื่นในเกมนะ ไม่ใช่หมื่นกันจริง ก็ มารับกับผมได้ฮะผมแจกนะครับผม ตอนนี้ก็ คนก็ มาบ้างไม่มาบ้างครับ ช่วงนี้มัน ช่วงติดเรียนนะครับ บางคนก็ทำงานเขาก็มาเล่นไม่ได้นะครับผม ตามมาได้ครับ ตามมาได้ MTA Warzone นะครับผม ผมเป็นผบเซิร์ฟนี้อยู่นะ โอเค มาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม